ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคน กลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้หน้าเราก็เต็มมาในระดับหนึ่งนะทุกคนก็คือแบบแบบนี้ก็พอไปวัดไปวัดได้แล้วเนาะ วันนี้เราจะมาแต่งตากันนั่นเองค่ะทุกคน เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นพาเลตเนี่ยกันมาบ้างแล้ว แต่มีใครเคยบอกไหมว่า มันไม่ได้มียี่ห้อเดียว มันไม่ได้มีแบรนด์เดียว มันไม่ได้มีแบบเดียว มันไม่ได้มีสีเดียว เคยมีใครสงสัยปะ โอเค คลิปนี้ดิฟจะมาบอกกันนะคะ ตัวนี้นะคะที่ดิฟได้มานะคะ เป็นแบรนด์ Huda Pro นะคะ ไม่แน่ใจว่าต้องอ่านว่า Huda หรือเปล่า หรือว่า Huda Pro แล้วกันนะคะ สามสิบห้า เฉดสีนะคะ Eyeshadow Palette นั่นเองค่ะ ตัวเนี้ยเขาเขียนเหมือนกันว่า COCO MASHED POPATO นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็น Huda Pro ไม่ใช่ Dikalu นะคะ หลายๆคนที่ทำรีวิวออกมาตัวนั้นจะเป็น Dikalu นะคะ ซึ่งทำแพ็กเกจเหมือนกันเลย ทุกอย่างเหมือนกันเลยนะคะ ด้านนอกเนี่ย ถ้าใครไม่สังเกตก็แน่นอน เข้าใจผิดแน่นอนนะคะ ว่ามันเป็นตัวเดียวกันนะ ซึ่งตอนแรกอะดิฟก็คิดว่าดิฟซื้อมา มันก็เป็นตัวนั้นทุกคน เพราะว่าตอนที่แม่ค้าเขาขายอะดิฟก็คิดว่ามันเป็นตัวนั้น แต่มันไม่ใช่ เออ เราแบบมาเปิดดู เฮ้ย มันคนละตัวกันนี่หว่า มันไม่ใช่ตัวที่แบบคนอื่นเขาเอามารีวิวกันนะคะ มันคนละยี่ห้อนะ โอเค ด้านในของเขานะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขียนไว้เลยว่า COCO MASHED POPATO นะคะ The Huda Pro นั่นเองนะคะ เป็น สามสิบห้า Pan Eyeshadow Palette นะคะ สีก็จะเป็นสีโทนประมาณนี้เลยนะ สีสวยมาก น่าสนใจมากนะคะ ดิฟอาจจะไม่ได้สวอชให้เพื่อนๆดูครบทุกสีเนาะ จะเลือกสุ่มสวอชให้ได้ดูกัน แล้วก็เดี๋ยวมาลอง create แต่งตาไปพร้อมๆกันนะคะว่าอ่ามันจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะทุกคน ดิฟได้มาในราคาประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยนะ ตกอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ประมาณเนี้ยนะคะ ประมาณอาจจะไม่เกิน สามร้อย บาทนะ ซึ่งดิฟซื้อจากที่นี่ก็ไม่เกินเอ่อหนึ่งร้อยโคนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาสวอชกันเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ โอเค เราจะมาปาดกันจ้า สีวาวมาก ตัว glitter คือแบบเลิศมาก ตัวนี้เป็นเนื้อ matte นะคะ แล้วก็ตัว shimmer คือ เล่นแสงดีมากนะ เดี๋ยววันนี้เรามาลองแต่งตากันเลยดีกว่านะคะ จะใช้เป็นสีเบจนูดๆนะคะ ใน palette นะ สีที่อ่อนที่สุดเลยนะคะ ลงไปให้ทั่วเปลือกตาเลยจ้า จากนั้นดิบจะใช้เป็นสี ส้มอิฐนะคะที่ดิบสวอชตอนแรกอะนะ ลงไปที่หางตานะคะคล้ายๆว่าจะคัดเบ้านะคะ ลงตาล่างด้วยนะคะ แล้วก็มาใช้เป็นสีชมพูอมม่วงนะคะลงไปในส่วนที่เราไม่ได้ลงสีอะไรไว้เลยนะแล้วก็เบลนให้เข้ากับสีส้มที่เราลงไว้นะคะ แล้วก็จะใช้เป็นนิ้วมือนะคะลงเป็นสีเหลืองทองนะ ที่ดิปสวอตไปตอนแรกแหละทุกคนอันนี้ดิต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้ดิบอกผิดไปนะคะเขามีสีเนื้อสัมผัสนะคะมี shimmer matte นะคะเอ่อ glitter แล้วก็ดินน้ำมันนะคะลงไว้ที่หัวตานะคะตัวนี้เป็นเนื้อดินน้ำมันติดดีมากเวอร์วังมากนะคะพวกเนื้อดินน้ำมันเนี่ยต้องใช้นิ้วมือลงนะเพื่อนๆใช้เอ่อแปรงลงก็คือไม่ติดเลยนะคะไม่ติดแปรงเลยนะจากนั้นนะคะจะใช้เป็นสี ออกชมพูมุกมุกนะคะตัวนี้เป็นเนื้อ shimmer นะคะไม่ได้เป็นดินน้ำมันนะใช้นิ้วมือเหมือนกันนะคะปาดลงไปต่อจากสีเหลืองทองนะคะ จากนั้นใช้เป็นสีน้ำตาลแดงอมอิฐๆนะคะเป็นเนื้อ shimmer เหมือนกันค่ะลงไปที่หางตาจ้า คนไหนถนัดใช้แป้งใช้แปรงนะคะถ้ารู้สึกว่าโอเคอยากแต่งตามดิบนะแต่ถ้าใครแบบว่าถนัดใช้นิ้วมือก็สามารถใช้นิ้วมือได้นะคะไม่จำเป็นต้องใช้ในพาเลตนี้ก็ได้นะเพื่อนๆใครที่ มีพาเลตแต่งตาที่สีคล้ายๆกันหรือว่าอยากแต่งแบบนี้แต่ไม่ต้องเป็นสีนี้ก็ได้นะคะสามารถจับคู่สีเป็นคู่สีอื่นก็ได้เช่นกันนะ จากนั้นดิบก็จะเขียนอายไลเนอร์นะคะเป็นอายไลเนอร์สีน้ำตาลนะ แล้วก็ทำการดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ ใครที่อยากติดขนตาปลอมก็ลุคนี้สามารถติดได้เลยนะคะ ว่าดิบเป็นคนติดขนตาปลอมไม่ค่อยเก่งนะคะเพื่อนๆก็เลยแบบส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยติดนะโอเคทุกคนใกล้ complete แล้วนะคะจากนั้นดิบจะใช้ที่มันเป็น glitter นะทุกคนสีออก ออกส้มๆนะคะที่ดิบสวอชตอนแรกนะคะเอามาลงตรง หางตานะคะ ว่ามันเป็นเนื้อหยุ่นๆเละๆอะ พอแตะไปปุ๊บลุคก็จะดูแบบเต็มขึ้นเนาะดูแฟนซีขึ้นนิดนึงนะคะ โอเคทุกคนก็เป็นอัน complete look เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ถือว่าก็ไม่ได้แต่งยากเนาะเพื่อนๆน่าจะพอไปแต่งตามกันได้นะคะ เพราะว่าดิบก็สัวๆมั่วๆลงเลือกสีลงเอาตอนที่อัดคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะด้นสดกันไปเลยนะ ไม่ได้แบบว่าเออมี reference อะไรไว้ก่อนนะคะ สีทุกสีคือใช้ดีนะคะ แต่ว่าสีเนื้อ matte เนี่ยดูเหมือนกับว่าจะต้องจิ้ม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 บ่อยหน่อยสีถึงจะติดนะคะ ถ้าใช้นิ้วก็อาจจะต้องวนๆๆหลายๆรอบหน่อยนะ สีที่รู้สึกว่าใช้ดีแล้วก็ชอบที่สุดนะคะ จะเป็นเนื้อดินน้ำมันนะคะ เนื้อ glitter นะคะ แล้วก็เป็นเนื้อ shimmer นั่นเองนะ สีติดขึ้นมายากหน่อยก็น่าจะเป็นเนื้อ matte อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าสีไม่ชัดนะ ติดนิ้วขึ้นมายากหน่อย ติดแปรงขึ้นมายากหน่อยเท่านั้นเองนะคะ เอ่อแต่ว่า pigment เวลาเอามาลงที่ตาเนี่ยคือสีชัดทุกสีนะคะ ไม่มีสีไหนที่เออดิบรู้สึกว่าเออแบบใช้ไม่ได้ว่ะไม่เหมาะว่ะอะไรเงี้ยนะสำหรับคนที่กำลังหาพาเลตตาราคาไม่แรงนะคะ แล้วก็เอาไว้ลองเล่นเนี่ยดิบรู้สึกว่าแนะนำเลยนะ มันก็จะมีหลายหน้าเว็บนะคะ ที่ราคาถูกราคาบางอันไม่ถึงร้อยด้วย หกสิบ กว่า เจ็ดสิบ กว่า แปดสิบ กว่า ร้อยกว่านะคะ หรือว่าอาจจะสองร้อยกว่าก็ตามนะ ซึ่งก็ลองไปหาดูแล้วกันนะคะ มันอาจจะมีทั้งของแท้แล้วก็ของปลอมต่างๆนะ เพื่อนๆก็ลองไป สอบหาดูที่มั่นใจว่าโอเคอันนี้แหละฉันมั่นใจที่จะซื้อก็ค่อยตัดสินใจในการซื้อนะคะ ยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะเพื่อนๆอยากให้ดิฟทำวิดีโออะไรรีวิวอะไรหรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ใครเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์หากถูกใจวิดีโอนี้ด้วยค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย